สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโคโค่นะฮะแล้ววันนี้เราก็กลับมากับเกม Classroom เราเล่นมาถึงตอน The Library Room แล้วนะครับผมเนี่ย ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะครั้งก่อนอะที่ผมเล่นไว้ในเทปแรกอะคือไอ้ผีไฟกระพริบอะฮะตามจริงแล้วมันต้องเงียบเว้ยเพื่อให้แบบว่ามันไม่มาแดกเราแต่ว่าผมแม่งแหกปากทั้งเกมเลย <laughs> แต่รู้สึกว่าด่านนี้แม่งจะต้องแบบว่าเงียบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าตอนครั้งก่อนอะผมไปเห็นป้ายตอนนึงตอนที่ผมหนีเด็กเปรตอะฮะมันจะมีคำพูดเหมือนแบบเป็นเลเวลอะครับเขาเขียนไว้ ฝั่งผนังผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้ผมคงจะต้องเงียบว่ะผมจะพูดน้อยนิดนึงนะฮะแบบนี้เพราะมันเป็นห้องสมุดด้วยอาจจะต้องเงียบฮะ เสียงเพลงแม่ง กระแทกหู เงียบตั้งแต่ตอนนี้เลยปะเนี่ยหรือว่าผมสามารถแหกปากได้อยู่ฮะ เชี่ยแล้วเสียงเท้านี่คือได้ใช่ปะไม่เป็นไรเนาะ ใครโทรมา เชี่ยมันเงียบอะ แม่งเงียบมาก เฮ้ย Return 5 book อ๋อตรงนั้นน่ะนะตรงทางออก อ๋อคือให้เราไปหาหนังสือเหรอ แม่งแล้วตรงพื้นนั่นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย คือเสียงแม่ง อยู่แถวนี้ฮะทุกคน แม่งใกล้มาก ดูดิดูแม่งแหกปากโวยวายไม่เป็นทอมซินอักเสบได้ไงเนี่ยฮัลโหล ไม่เห็นจะมีฤทธิ์เดชอะไรเลยไม่มาเล่นกับกูได้มาโอ้ เสียงดังขนาดนี้เว้ยอยู่ดีเว้ย ผมขอโทษฮะที่ผมท้ามันเมื่อกี้ผมผิดเองอะเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนแม่งเป็นหูเลยนะมันเป็นแบบเหมือนมันเป็นหูอะหูบนหน้าไอ้เหี้ยผีหูอ่ะผมจะไปตามหาหนังสือต่อนะฮะ มีไหมเนี่ย ถ้ากูพูดแค่นี้จะได้ยินปะ ไม่ได้ยินหรอกมั้งเออไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะผมยังพอพูดได้อยู่แม่งแหกปากโวยวายไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูก่อนเดี๋ยวกูเจออาวุธเมื่อไหร่กูจะโยนแต่หน้ามึงไอ้เปรตไอ้เหี้ยแล้วหนังสือมึงอยู่ไหนหมดวะเนี่ยฮะ โอ้ยอย่างงี้ง่ายอย่างงี้ง่ายคือผมได้ยินเสียงมันอยู่ไกลๆนู่นน่ะไม่เป็นไรเนาะชิวชิวบอกเลยชิวเดินแม่งเลย แถวนี้ไม่น่ามีมั้ง เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันมาใกล้ๆ อ๋อ นี่เป็นช่องแอร์ ครั้งก่อนอะที่ผมบอกอะฮะ ในห้องไอเด็กเปรตอะผมไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรมางัดมันอะเนี่ยดูดิ <laughs> เปิดไม่ได้ โอ้มืดเกินกูเปิดก่อน ไม่มีอะไรเลย เจอเล่มเดียวเอง ในคอมมันบอกว่าให้หา5เล่มอะ โอ้โหเหมือนจะเป็นหอบเหมือนจะเป็นหอบ เป็นหอบแล้วน้อง ผมว่าแม่งแคมป์ว่ะ แม่งแคมป์ผม ไอ้ผีหานี่แม่งรู้เยอะชิบหายเลย มึงรู้เรื่องยังวะ เฮ้ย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 ทำไมมาใกล้อย่างนี้ล่ะเฮ้ย ถ้ากูกดแท็บมึงก็ต้องจะไม่ได้ยินกูเสียงกูสิ ก็ไม่เห็นไมค์มันขึ้นแล้วมันวิ่งมาหากูได้ไงวะ เล่มที่หนึ่งเล่มที่หนึ่ง ฟิสิกส์ ไหนเป็นนึงผมขอดูดีๆก่อนเนี่ยไมค์ก็ไม่เห็นขึ้นเลย แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนั้น แค่หูบ้างนะมึงอะ มีไหมตรงนี้ part นี้ผมสัญญาว่าผมจะเงียบไม่ได้ฮะ อีกเล่มหนึ่งทุกคนผมเจอละอีกเล่มหนึ่ง ทำไมมันลอยเข้าหาผมวะ ไอ้ลูกโป่งเหี้ยนี่มึงเป็นเพนนีไวท์เหรอ เจอแล้วไขควง screwdriver ค่อยๆวางค่อยๆวาง เออ โอ้ ตรงนี้มันหลบได้ ดูดิ ไปไหนวะเนี่ย ผมไม่เคยเข้ามาช่องแอร์เลยสักครั้งหนึ่ง เฮ้ย อะไรอะหาเฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มา มึงมานี่ มึงมานี่ ขอเห็นหน้าชัดๆหน่อยดิ มันจะเข้าได้ปะเนี่ย วายเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ อย่าพยายาม อย่าพยายาม ตัวมึงใหญ่เกินไป มันเข้าไม่ได้ไง คือมันเข้าไม่ได้อ่ะ เข้าใจปะ เอ้ย นี่มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย ปากมึงเหม็นเกิน ไม่เอาอะแค่หูบ้างนะมึงอะโหแล้วแม่งโคตรอย่างมืดเลย อ๋อ อันนี้ทางเข้าเหรอ มานี่ดิ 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 มึงอะไปนู่นเลย ไปทางเข้าเลย แล้วนี่ไปไหนวะ โอ้ย อะไรอะไรอะไรเล่าอะไรกับกูแล้วมึงอะไรกับกู คือกูไม่เป็นอะไรเลยมึงก็เนี่ยก็แค่เอื้อมมือเข้ามามันยากตรงไหนวะก็ไอ้แค่ลากกูออกไปเนี่ย ยังไม่หยุดแหกปากอีกหันหน้ามานี่หน่อยเร็วหันหน้ามานี่หน่อยเร็วเออนั่นแหละนั่นแหละ ไปได้สักที เอ้า ขอโทษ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 กูจะเงียบให้มากขึ้นโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมกูจะไม่เสียงดังละโอเค ไปได้สักทีหานี่ ตรงนี้มีเศษแก้วด้วยนะทุกคน อย่าได้คิดว่ามึงจะกลับมา3 เล่มแล้วอีก2โอ้เฮียโอ้เฮียเลยเฮียเลยกูเฮีย ถ้าทุกคนถามว่าเมื่อกี้ผมทำไปทำไม ผมกดผิดอะ ได้เจอแล้วเล่มที่4แล้วเสียงแม่งอย่างกับคนหอบ วันนี้ผมจะมาลองใช้ egg timer ฮะทุกคนอยากรู้ว่าแม่งใช้ยังไงไอเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมามันมาแล้วฮะ อ๋อ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหผมตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าแม่งมาใกล้ อะไรมึงเดินมาชนกูแท้ๆโอ้โหแม่งเดินชนกูแท้ๆกูผิดอะไรเนี่ยเจคอบอ๋อเหมือนเจคอบอะมันเป็นคนที่รอดชีวิตไปปะไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าไอ้ครั้งก่อนอะมันก็มาเล่าเหมือนกันว่ามันเจออะไรในโรงเรียนฮะ เหมือนมันจะบอกว่าให้ระวังเสียงนั่นแหละอาจจะต้องใช้ความเงียบนิดนึงนะฮะครั้งนี้ผมเอาจริงผมบอกเลยผมมาจริงผมจะไม่ตายละผมหงุดหงิดกับแม่งชิบหายเลยผมว่าเอาหนังสือไปวางไว้ก่อนดีป่าวะแบบไปเก็บก่อนอะหรือว่ามันต้องการ5 เล่มแล้วค่อยเก็บทีเดียวไม่รู้เหมือนกันนะ เสียงแม่งดังชิบหาย หรือว่ามึงไม่ได้ยิน ไม่ฮะผมคิดผิดมันน่าจะได้ยินแหละ <laughs> แต่แม่งไม่วิ่งมา ไอ้ควายเอ้ยเดินชนเอง <laughs> มึงทำอะไรของมึงวะน่ะ ผมว่าถ้าเข้าท่ออ่ะมันไม่ใช่สไตล์ผมไงสไตล์ผมแม่งต้องแบบว่าซึ่งซึ่งหน้าเข้าใจไหมมาคงมาเข้าทงเข้าท่อเฮ้ยไร้สาระไร้สาระ ครบแล้วครบแล้ว เหมือนมันจะไม่มาจริงๆด้วย แต่เสียงแม่งดังชิบหาย เออมึงเข้ามาได้ไหมอย่างนี้มึงเข้ามาได้ไหม วายเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วไอ้ควายเอ้ยกูรอดแล้วเว้ย กูรอดแล้วเฮ้ยกูรอดแล้วเว้ยกูอยากจะบอกว่ากูรอดแล้วเว้ย Generating Level ฮะ สุดยอดจริงๆเทปนี้ โอ้โหห้องน้ำเหรอเทปนี้ผมอาจจะเงียบไปนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันเงียบเกินไปยังไงก็ขอบคุณนะ พาละเทปเหมือนเดิมนะครับต่อไปเราจะมาดูตอนของห้องน้ำมั้ง เอาเป็นว่าวันนี้เราก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเจอกันในเทปต่อไปนะครับผมว่า เราจะเจออะไรอีกแล้ว ต้องหนีมันยังไง บ๊ายบายครับทุกคน